วันนี้เราจะใช้บัตร Travel Card นะ มี2ใบ แต่วันนี้เราจะทดลองใช้ใบเดียวก่อน ว่าใบเดียวเนี่ยใช้2คนได้หรือเปล่า มัน ประตูเปิด แล้วทีนี้ใช้บัตรใบเดิมนะ ไม่ได้ ต้องใช้บัตรคนละใบว่ะ ก็คือใช้บัตรเครดิตก็ได้ ใช้บัตร Travel Card ก็ได้ราคาเท่ากันกับซื้อตั๋วที่ตู้
อืม
วันนี้เรามาลงที่เมโทร Piata Sudului อุ้ยทำไมตรงนี้มีคนมาเยอะจังเลยอ่ะ
มันเหมือนเป็นทางไปห้างเนี่ยมีป้ายโฆษณา
งั้นเราเข้าห้างก่อนไหม วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายในการออกมาเที่ยวแล้ว ที่นี่ไม่ค่อยมีที่จะไป แต่ว่ามีที่เดินเยอะ เขาซื้อดอกไม้ไปทำอะไรกันเนาะ อยากบอกว่าสวนที่บูคาเรสต์เนี่ยนะ แต่ละที่ธีมเขาก็จะไม่เหมือนกัน ห้างแต่ละที่ก็ธีมไม่เหมือนกัน choco vanilla one and chocolate ดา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 โอเค ใช้บัตรเครดิตก็ได้ ใช้บัตร Travel Card ก็ได้ แล้วก็แปะที่เครื่อง เอากระดาษไปด้วย ที่ชอบก็คือมีอันนี้ แล้วก็จริงๆจะชอบอันนี้อยู่นะ แต่อันนี้มีแต่ชีส อันนี้ไส้กรอก อันนี้ก็ไส้กรอก แต่ว่าอันนี้อร่อย เคยกินแล้วมันเยอะด้วย แค่8เท่านั้น ทั้งหมดนี้ 23 เล ร้านนี้นะ โคฟลิกทูโก โอ้โห เข้าห้างอีกแล้ว แต่ว่าไม่ได้จะมาซื้ออะไรนะ ไม่อยากเข้าด้วยแหละ ไม่อยากมองด้วย <laughs> กลัวซื้อ เสื้อผ้านี่เป็นของใช้ที่ฟุ่มเฟือย แบบประมาณว่าเรามีแล้ว เราเห็นปุ๊บเราก็อยากมีอีกอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเห็นเลยดีกว่า ร้านอาหารที่ตามทางพวกนี้ก็ไม่มีนะ แต่ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนรู้ป่ะ พวกร้านอาหารน่ะ มันจะเขียนว่าฟู้ดคอร์ท
ในยุโรปที่เราเดินมาเนี่ยจะไปมีอยู่แค่2หรือ3ชั้นแต่ทำไมห้างที่ไทยทำไมถึงมี4ถึง5ชั้น คิดว่าเพราะอะไรคือของไทยเนี่ยเดินเดินไปจะเห็นร้านอาหารโดดๆอยู่เลยถูกไหมที่เป็นแบบอยู่แทรกๆกับร้านพวกเนี้ยแต่ที่นี่ไม่มีไง
ระวังมือนะระวังมือไปปัดคนอื่นนะ
ฉะนั้น ของเราเลยต้องมี4ถึง5ชั้นเพื่อที่จะเพิ่มร้านอาหารเข้าไปด้วยไม่มีร้านอาหารก็เลยมีแค่2ถึง3ชั้นก็พอ
food court ของเขากับ food court ของเราความหมายไม่เหมือนกันว่ะ คือมีที่นั่งเป็นส่วนรวมก็จริง อุ้ยแต่ food court ที่นี่ดูดีนะ ดูมีหลายร้านดีนะ แต่ว่ามันเป็นร้านแบบแบรนด์อะ
แบรนด์ฟาสต์ฟู้ดเป็นส่วนใหญ่
แต่ว่าเขาไม่ได้มีพื้นที่นั่งเป็นส่วนตัวไง เป็นพื้นที่นั่งแบบโดยรวมเขาเรียกว่า food court นะ
เออก็ของเราเลยต้องมีหลาย4ถึง5ชั้นเพราะว่าต้องมีร้านอาหารที่มีที่นั่ง
อันนี้จานหนึ่งก็ประมาณ 40 เล แมคโดนัลล์ KFC พิซซ่าฮัท ผัดผักจีนหรืออะไรอย่างงี้ก็ประมาณจานละ 20 25 26 ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเอาหรูๆเลยแบบว่าเยอะๆเลยก็ประมาณ 40 แต่ถ้าเกิดเอาแบบพอประมาณอิ่มๆก็ประมาณ 25 26 แต่ถ้าเกิดว่าเอาถูกสุดๆเลยนะ เอาไว้แบบลูบท้องเฉยๆอ่ะก็ 17 17 นี่คือต่ำสุดแล้วนะ เท่าที่เห็นนะ ถ้าถามว่าที่อยากกลับไปประเทศไหนอีกเนี่ยที่อยากกลับไปมาเลเซีย <laughs> คิดถึงอาหารมาเลเซีย มันแซ่บอ่ะ
โอ้
<laughs> มันอินเดียแบบเราไม่ต้องไปอินเดียไง เรากินที่มาเลเซียก็ได้ไง อันนี้ร้านอาหารเวียดนาม
อ๋อ
เข้าห้างแล้วออกยากว่าหาทางออกไม่ได้ ที่นี่ชื่อว่า Sun Plaza
อ๋อ
หลุดออกมาจากห้างได้สักที เหมือนเขาวงกตเลยว่ะ หาทางออกไม่ได้ ห้างนี้ใหญ่มากอ่ะ ซูเปอร์ก็ใหญ่มากด้วย ซูเปอร์ชื่อเนี้ยโคล่า ในแผนที่มันมีช่องหนึ่ง มันน่าจะเข้าได้ไหม มันเป็นหนองน้ำเนี่ย ก็เลยอยากไปดูว่าหนองน้ำมันเป็นยังไง
เออเนี่ยตรงรั้วเนี่ยเป็นภาพวาดอย่างเงี้ยดีดีกว่าพวกที่เขียนเล่นอะกราฟฟิตี้อะไรที่ดูไม่ออกว่ามันคืออะไรแต่อันเนี้ยเป็นภาพวาดแบบนี้ดี
เข้าได้ไหม มันไม่ใช่ที่เที่ยวแนะนำเลยนะ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ มันตายหรือมันนอน มันนอนใช่ไหม
อุ๊ย แมงวันเพียบเกาะเพียบแสดงว่าเดทไปแล้ว
อุ๊ยแมงวันด้วย มันตัวอะไรอ่ะ แมวไหม ไม่ใช่หมานะ
ไซส์นั้นก็น่าจะเป็นแมว แมงวันเพียบเลย
ว่าแต่มันปลอดภัยเนาะ หวังว่า ก็มันมีทางเดินให้เดินนี่ เราก็สามารถน่าจะเดินได้นะ
หลังจากชื่นชมมาเยอะส่วนสุดท้ายจะกลายเป็นส่วนที่แย่ที่สุดหรือเปล่า
ไม่ อันนี้มันไม่ใช่สวนสาธารณะ มันเป็นหนองน้ำอะไรก็ไม่รู้ จิ๊จี้มาเอง มีแมวด้วย
แมวที่น่าสงสาร
เออ เขามีแต่พาหมามาเดินเล่นข้างนอกเนอะ ไม่เห็นมีใครพาแมวออกมาเดินเล่นบ้างเลย
หรือว่ามันไม่ชอบเดินโดยที่มีสายคล้องอยู่
อุ้ย มีบ้าน
ดีอะ
ล้างอ่ะ หรือบ้านอะไรวะ มันปลอดภัยปะวะ
นี่เรายังอยู่ในบูคาเรสต์อยู่ใช่ไหม
อุ้ย แต่ที่นี่มียิปซีเยอะนะ มันไม่มีทางเดินอ่ะ ทางขวานี่หรือเปล่า มีคนมาตัดหญ้าให้อ่ะ เนี่ยถางหญ้าให้ด้วยเห็นปะ เนี่ยเพิ่งตัดเลยยังกลิ่นหอมๆอยู่เลย เอาถ้าเขาไม่ให้เดินแล้วเขาจะมาตัดหญ้าทำไมอ่ะ มีหมาด้วยอ่ะ เขาบอกว่าเดินได้ แล้วนี่ก็คือฉากป่าที่เราไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วไอ้ที่ตัดหญ้าที่เราบอกว่าอุ้ยเขาถางหญ้าไว้ให้อ่ะ คือคนนี้แหละ คนเมื่อกี้ที่เขาบอกว่ามาได้มาได้มาสิ แล้วเป็นทางขึ้นเนินด้วยนะ เมื่อกี้เดินมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เจอหมาสองตัวแต่โชคดีนะที่โดนล่ามโซ่ไว้อยู่ <laughs> เรากำลังจะเดินกลับแล้ว แล้วมีผู้ชายคนนึงเขาเฮ้ยมานี่ เราก็ถามว่าไปได้หรือเปล่า มาได้มาได้ แล้วก็มาอย่างที่เห็นนี้ แล้วเราก็มาถึง
ไหนวะ
อะไรเนี่ย <laughs> นี่คือ park ที่จีจิ้มมา
เหรอ
แล้วนั่นคือกองคาราวาน มีคนเขาขี่จักรยานมาด้วย แสดงว่าก็มีคนอยู่นะ พามาแต่ละสวนนะธีมไม่เหมือนกันเลย <laughs> อันนี้ธีมอะไรดีอะธีมเดินป่า
ธีม ธีมธรรมชาติสุดๆ
เมื่อกี้ตื่นเต้นมากเลยอะกำลังจะเดินกลับอยู่แล้วอะ
ตั้งแต่เห็นแมวตาย
ก็มีรถแวนอยู่2คัน มีรถเก๋งอยู่คันนึง แล้วก็มีเครื่องตัดหญ้า คือดูในแผนที่อะพอเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วเราจะสามารถที่จะตัดตรงไปทางขวาได้ แต่พอมาสถานที่จริง มันไม่ได้ว่ะ เนี่ยมันเป็นเขื่อนอะไรก็ไม่รู้อะ แสดงว่าสมัยก่อนมันเป็นเขื่อนเนอะว่าไหม ตรงนี้เป็นหนองน้ำทั้งหมดเลยไง ไม่งั้นจะเป็นเขื่อนตรงนี้ทำไมอะ
ถ้าดูไม่รู้นึกว่าพื้นหญ้าอะไร
ตรงนี้มันเป็นหนองน้ำหมดเลยนะ จี้คิดว่าสมัยก่อนน่ะ มันน่าจะเป็นเขื่อน แล้วก็มีน้ำเต็มพื้นที่นี้เลย ตรงนี้เป็นกองคาราวาน ไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือเป็นบ้านสังกะสี แต่ว่าส่วนตรงนี้ก็คือเป็น คอนโดที่ดูฮารุฮารา อยู่ล้อมรอบกับสลัมแล้วกัน เรียกสลัมไปก่อน
เออหรือว่านี่คือสลัมของเขา
เขามีสลัมเหมือนกันเนอะ นั่นไง นั่นไง มีคนเดิน มีคนเดิน นั่นไง แสดงว่าจีไม่น่าแตกแล้ว จีมาถูกทาง
เห็นดูตัวเปื้อนๆนะเหมือนไปลุยโคลน
เฮ้ย เขาเดินเล่น ดูเหมือนว่ามันมีทางเดินนะ เนี่ยข้างล่างตรงเนี้ย แต่ว่านะ มันไม่มีทางเดินขึ้นนะ มันต้องเดินขึ้นไต่ไอ้กำแพงนี้มาล่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะไปทางมนุษย์เนี่ยนะ เราก็ต้องเดินอ้อมขึ้นไปบนนี้ แล้วก็เดินตรงมาทางนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะ shortcut ก็คือปีนบันไดตรงนี้เลย แล้วก็กลิ้งลงไปตรงนั้นอะที่เขาพาเด็กเดินตรงนั้นอะ มันน่ากลัวไหม น่ากลัวไหม
อ่ะก็ไม่ ตรงนี้นะ โอ้
แต่มันก็เดินได้อยู่นะ อ่ะออฟเดินลงไป มันก็เหมือนเดินลงเขาแหละ เนี่ยเราก็เดินแบบเอียงๆไปก็ถึง แต่เมื่อกี้เนี่ยมีคนอุ้มเด็กทารกมาด้วยเนาะ แสดงว่ามันเป็นที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งของคนท้องถิ่นด้วยแหละ ไม่งั้นจะพาเด็กมาทำไมอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> หมาน่ารักมาก แต่ว่าตาแดงมันก็คงเป็นธรรมชาติของหมาพันธุ์นี้ละมั้งนะ มีทางให้เดินหลายทาง เราจะเดินไปไหนเนี่ย ดอกไอ้เนี่ย ดอกหญ้าเหรอ หรือดอกปุยฝ้ายเนี่ยโอ้ย ไหลลงมาอย่างกับหิมะตกเลยเนาะ แปลกดีนะ เมือง Bucharest เขาไม่มีที่ hiking เป็นเนินๆให้คนไง เขาก็เลยทำที่แบบนี้ให้ trekking แทน ถ้าเกิดว่าเรามาเดินสองคนจีก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ แต่บังเอิญว่ามีคนเดินมาเรื่อยๆก็โอ้ มีคนเดินด้วยเนาะ แล้วแถมอุ้มลูกเล็กๆมาด้วยนะ
สรุปว่าถ้าตรงไหนมีการถางทางก็เดินได้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่าทางมันดูเหมือนถางนี้แสดงว่ามีคนต้องมาทำอยู่เรื่อยๆ
และนี่ก็คือจุดชมวิวในแผนที่ที่เขาปักเอาไว้
อยู่แผ่นป้ายนี้ 30 ปีที่แล้วหรือเปล่า เคยเป็นหนองน้ำปกติ แต่หลังจากนั้นก็ต้นไม้ขึ้นเพียบ เขาเดินเล่นใช่ไหม เห็นมีหมดเลยทั้งอายุมากอายุน้อยคู่ชายหญิงคู่ครอบครัวพ่อแม่ลูกนี่คือที่เดินเล่นของเขา
ใช่ เดินเข้ามาดูหนองน้ำ อันนี้คือหนองน้ำที่จีวาดฝันเอาไว้ว่ามันจะสวยหรู <laughs> สวยไหม
สวยแบบธรรมชาติ <laughs> ตามมีตามเกิด
ถ้าอากาศมันร้อนนะจีว่ามันน่าจะมียุงอยู่นะ
โอ้ ที่นี่มีแมงสาบด้วยแหละ
วิมียุงด้วยนี่ไง ตัวใหญ่ด้วย ไปเถอะ ยุงนี่อย่าให้กัดนะ มันเป็นแดร็กคูล่า นี่คือภาพตอนช่วงหน้าหนาว มีตัวนาคด้วย
อยู่ที่เห็นนอนอยู่ตรงหน้ารั้วนั่นคือตัวนาค
มันเหมือนอยู่นะ
คือเราเห็นจากข้างหลังกับหางมันไงแต่สีน้ำตาลน้ำตาลน่ะแต่แมงวันเกาะเต็มไปหมดเลย
แต่เราไม่กล้ามองไง คือถ้าจะเป็นแมวเนี่ยมันก็ใหญ่เกินไปที่จะเป็นแมวแต่หมานี่คือมันก็เล็กเกินไปเนาะ
นี่คือป่าในเมืองใช่ไหมเพราะว่าต้องมีป้ายแนะนำว่ามีสัตว์อะไรบ้าง ป่าในเมืองที่เขาถางทางไว้ให้เดินได้สะดวกไม่ใช่ว่าทำเป็นสวน
ทำไมเขาชอบทำอุ้ยมีห้องน้ำด้วย โอ้ไม่น่าเชื่อเลย มีห้องน้ำ ห้องน้ำในป่า นี่ที่จี้เห็นก็คือมันเป็นหนองน้ำอย่างนี้จี้ก็เลยคิดว่ามันเป็นแบบว่าทุ่งหญ้าไงแล้วมีหนองน้ำอะไรอย่างเงี้ยเรามาจากทางนี้ แล้วมันเขียนว่ามีบันไดเว้ย แล้วเรามาจากทางนี้ แต่มันไม่มี ก็ไม่เป็นไรเราโรยตัวออกมาเองได้ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เดินมาตรงนี้แล้ว นี่มีบ้านไม้ด้วย เคาะประตูสิ มีคนอยู่ไหม ไม่เปิดอ่ะ กล่องอันนั้นคือห้องน้ำนะ นี่ไงมีคนเดินมาเรื่อยๆเลยอ่ะ เขามาทำอะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้น่าเดินน่าเที่ยวอะไรนะขนาดนั้นทักก็หน่อย
ตกลงมัน ตกลงคือมันเป็นจุดท่องเที่ยวเหรอ
แล้วคนเยอะด้วยนะ
มีมาเรื่อยๆเลย
ทั้งๆที่เมืองนี้เขาก็มีสวนเยอะนะ เขาก็ไปสวนอื่นก็ได้มั้ง
สวน ของดีสวนดีๆไม่ไปมันไปสวนนี่ทำไม
เนี่ยคนมาเดินเพียบเลยอ่ะ ก็เข้าใจว่าเขาน่าจะจอดรถเอาไว้ เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเดิน แต่ที่สงสัยก็คือว่ามันน่าเดินตรงไหน คือถ้ามาครั้งแรกเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะ ก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเคยมาแล้วอ่ะ แล้วจะมาทำอะไร เมื่อกี้ มีคน คือไม่แน่ใจว่าตาบอดหรือเปล่า แต่ตาไม่ดีแน่ๆแหละ เพราะว่ามีไม้เท้าแล้วก็ ทำท่าแบบเนี้ย แล้วก็มีคนคอยจับแขนอะไรอยู่อย่างเงี้ย เขาพามาเดินในที่แบบนี้ มันก็แปลกใช่ไหม ปกติแค่เดินพื้นถนนแบบเรียบๆก็ลำบากแล้วใช่ไหม แต่นี่คือเขามาพามาเดินป่า ดี จี้คิดว่ามันดี มันทำให้ต่อให้เขาไม่เห็นไงไม่เห็นธรรมชาติอะแต่มันสัมผัสเสียงได้ใช่ป่ะ
เออใช่
แล้วก็เขาสามารถ
กลิ่น
challenge ตัวเองว่าเฮ้ยขนาดพื้นที่ขรุขระขนาดนี้เขาสามารถเดินได้เลยแล้วพื้นที่ถนนปกติทำไมเขาจะเดินไม่ได้ เฮ้ยอันนี้มันต้นคอตตอนเหรอเนี่ยมันเป็นปุยๆอะ
ทำไมที่ยุโรปเนี่ยถ้าคนตาบอดเนี่ยทำไมเขาถึงสามารถเดินได้เพราะว่าตอนอยู่บัลแกเรียเห็นนะเดินข้ามถนนเนี่ยถือไม้เท้าเดินข้ามถนนไปเฉยเลยแบบว่าเอ้ยเขารู้ได้ไงว่ารถมันยังไม่ถึงอะไรเงี้ยเพราะว่ายุโรปเขาจะไม่รู้ทุกที่หรือเปล่าแต่เขาก็จะหยุดให้คนข้ามไงแต่ถ้าเป็นไทยเหรอนอกจากจะไม่หยุดแล้วบางเผลอๆถ้าเกิดอุบัติเหตุจะไปโทษคนข้ามด้วยฉะนั้นเราก็จะเห็นคนแก่หลายคนก็เดินดุยๆไปทั้งที่แบบว่าเอ้าเนี่ยไฟยังไม่เขียวเลย
เขาเดินข้ามเฉยเลยนะ เขารู้ได้ยังไงว่าเขียวหรือไม่เขียวเขาตาบอด
ไม่หมายถึงว่าคนแม้กระทั่งคนแก่บางคนที่เราเห็นว่าอยู่ดีก็เดินข้ามไปเลย
เออ
แล้วก็ไม่กลัวเลยว่ารถจะชนอะไรอย่างเงี้ยในไทยเนี่ยนะถ้าเราจะให้ไม่มีระบบอำนาจนิยมหรือระบบผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้มันเหลือน้อยลงหรือให้มันไม่มีเนี่ยนะเราควรที่จะยึดหลักการว่าคนใหญ่หรือสิ่งที่ใหญ่จะต้องยอมให้สิ่งที่เล็กกว่าเสมออย่างเช่นพูดถึงเรื่องรถเนี่ยถ้าเราขับรถเราก็จะต้องยอมให้จักรยานใครขี่จักรยานต้องยอมให้คนข้ามคือหมายถึงว่าคนที่ไอ้สิ่งที่เล็กกว่าเนี่ย ถูกเสมอถึงแม้ว่ามันจะถ้าไทยอยู่ดีๆใครจะข้ามถนนโดยที่ไม่มองสัญญาณไฟใช่ไหมคนที่ขับรถหรือขี่จักรยานเนี่ยควรจะหยุดให้แม้กระทั่งรถบรรทุกอ่ะก็ควรที่จะหลบคนที่ขับรถคือถ้าเรายังมีระบบอำนาจนิยมอยู่เนี่ยคือเหมือนว่าคนที่มีรถเนี่ยก็มักจะ คือลึกๆบางคนก็ได้ไม่ใช่ทุกคนหรอกมักจะมองว่าเหมือนแบบตัวเองมีพลังอำนาจมากขึ้นใช่ไหมเวลาไปไหนอ่ะเข้าโครงการเข้าห้างอ่ะรปภวันทยาหัตถ์หรืออะไรเงี้ยคือจะเหมือนแบบว่าแล้วใครอยู่ดีๆจะมาข้ามถนนโดยที่ไม่ได้ดูสัญญาณไฟหรืออะไรเงี้ยก็จะต้องโดนว่าละเขาอาจจะทำผิดหรืออะไรแต่ถ้าเราเริ่มต้นที่ระบบนี้นะใหญ่กว่าต้องยอมให้เล็กกว่าเสมอเนี่ยไอ้เรื่องการยึดติดกับความยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็จะลดลงลดลงใช่ไหมระบบผู้หลักผู้ใหญ่ก็เหมือนกันอะไรก็ต้องตามผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยก็ต้อง คือไม่ได้หมายว่าคนที่เล็กกว่าหรือคนที่อายุน้อยกว่าจะทำถูกเสมอแต่หมายถึงว่าถ้ามันไม่ได้เกินไปอย่างเช่นว่าอยู่ดีๆเขาไม่ได้วิ่งตัดหน้ารถต่อให้เขาไม่ข้ามตามสัญญาณไฟก็ตามเนี่ย
ก็คือยิ่งตัวใหญ่ต้องทำให้ตัวเล็ก
ยิ่งตัวใหญ่ต้องทำให้ตัวเล็กต้องเกรงใจคนเล็กแบบนี้ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ถ้าคนเล็กนี่ต้องยอมให้คนใหญ่เสมอเนี่ยมันอยู่ลำบากเพราะว่าอะไรก็จะต้องโทษคนเล็กเสมอ อย่างกรณีที่สมมุติมีการเฉี่ยวชนใช่ไหม ถ้ายึดหลักว่าสิ่งใหญ่กว่าเนี่ยผิดเสมอเนี่ยอย่างเช่นว่าจักรยานกับรถเฉี่ยวกันรถต้องผิดหรือจักรยานไปชนหรือไปเฉี่ยวคนจักรยานต้องผิดอย่างเงี้ยมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้คนที่ใช้สิ่งที่ใหญ่กว่านี่จะได้เพิ่มความระมัดระวังไงอุบัติเหตุก็ไม่เกิดใช่ไหมเหมือนยุโรปเนี่ยบางทีเราขายังไม่ได้แตะจะข้ามเลยปุ๊บเขาหยุดให้เราแล้วอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบปัจจุบันก็คือว่าคนมีรถก็เหมือนกับมีเงินมากกว่าใช่ไหมฉะนั้นไปเฉี่ยวใครปุ๊บก็แค่ยัดเงินจบแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นหลักอย่างที่บอกนะใหญ่กว่าผิดเสมอเนี่ยก็จะเพิ่มความระมัดระวังถ้าเป็นที่ไทยก็จะใช้คำว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
เออประมาณนั้นโหอย่าพูดคำพูดนี้ได้ไหมมันพูดแล้วปรี๊ดว่ะไอ้เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เราเคยไปในไทยเนี่ยพูดถึงคิดถึงแล้วปรี๊ดมากเลยอะ
<laughs>
ไปดูในคลิปที่ภูเก็ตแล้วกันไม่อยากพูดคือที่นั่งใช่ไหม มีที่นั่งตรงนี้ด้วยแต่มีคนจับจองไปแล้ว ไปเสกเขาอีก
ไม่ใช่หิน
ขยะเหรอ แสดงว่ามันเป็นจุดทำกิจกรรมเขามั้งนะ แล้วเขาให้เราขึ้นไหมนั่น ไม่ให้ก็ต้องกั้นใช่ไหม มีห้องน้ำด้วยอ่ะ มันก็หวาดเสียวอยู่นะ มันแข็งแรงใช่ปะ
แล้วมั้ง
โอ้ทำไมขี้นกเต็มเลย โอ้ยแต่มันก็พออยู่ได้นะ มีคนรออยู่ข้างล่างอ่ะเราไม่ปล่อยง่ายๆหรอกอุ้ยเป็นจุดชมวิวสวยเลยอ่ะ
โอ้บึงที่เรามองหา
จีไม่น่าแตกแล้ว
อันนี้มีหงส์ด้วย
อุ้ยมีหงส์ด้วยอ่ะ
<laughs> หงส์มาอยู่อะไรในนี้
ลงแล้ว ถ้านั่งกงตรงนี้ได้จะดีมากเลยนะ ไม่เห็นมีถังขยะเลยนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีขยะนะ แต่จีคิดว่าเขาก็มีคนทิ้งขยะแหละแต่มีคนมาเก็บคนมาถางหญ้าเนี่ยแสดงว่าก็ต้องมีคนมาเก็บขยะบ้างนั่นแหละ คำถามที่จีสงสัยก็คือว่าเมืองเนี้ยมีพื้นที่สวนหลายสวนแล้วก็เยอะแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายด้วยทีนี้คำถามคือ คนท้องถิ่นน่ะทำไมถึงเลือกที่จะมาสวนนี้ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ค่อยมีพื้นที่นั่งไม่ค่อยมีเก้าอี้แล้วมันก็ไม่ได้ถึงขั้นสวยอะไรมากแล้วมันก็เดินไกลด้วยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอะไรที่จะทำให้เขาตัดสินใจมาที่นี่ บางคนก็มานั่งใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมันก็รกๆด้วยไงไม่ใช่ไม่ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะดีดีแต่แค่อยากจะรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจมาที่นี่อย่างเช่นว่าพาหมามาเดินเอาก็ที่อื่นก็มีสวยกว่าด้วย ลูกหงส์สีดำเหรอทำไมปากดำอ่ะแสดงว่าโตขึ้นปากมันจะแดงใช่ป่ะไอ้ปากมันจะส้มใช่ป่ะ
น่าสีเปลี่ยนสีได้ไงอะ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ไหมก็คือมีลูกเป็ดที่ดูขี้เหร่กว่าตัวอื่นแถมยังตัวโตกว่าทำให้รู้สึกเป็นปมด้อยต่างๆแต่ในเวลาถัดมาเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ลูกของเป็ดแต่เป็นลูกของหงส์เพราะมันตัวโตกว่าลูกเป็ดธรรมดาแถมยังเนี่ยพอเห็นรูปนี้เลยนึกได้ตอนเด็กขนก็ยังไม่เป็นสีขาวฉะนั้นก็เลยดูขี้เหร่พอโตขึ้นผลัดขนปุ๊บกลายเป็นหงส์ที่สวยงามแต่อย่าให้แยกเขี้ยวนะ กลายเป็นหมดความสวยทันทีตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมักจะไม่ยอมรับสิ่งที่ดูแตกต่างจากตัวเองไงหลังๆไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะแต่การล้อเรื่องรูปลักษณ์ของภายนอกของคนอื่นก็ไม่ดี แต่ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมีหงส์อยู่ภายในตัวของเราก็ได้ก็คือถึงจุดหนึ่งเราก็จะเฉิดฉายออกมาถึงความโดดเด่นหรือความสามารถที่เรามีอยู่
เนี่ยดูตรงนี้สิมันเหมือนเป็นสันเขื่อนไหม เหมือนเขาเคยใช้ตรงนี้มาเป็นจีรู้แล้วแหละว่าทำไมคนถึงชอบมาที่นี่ แม้ว่ามันจะดูไม่ได้สวยมีระเบียบอะไรมากมายแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติมาก นั่งเมโทรมาลงแล้วก็มาสวนนี้ได้เลยนะ มันได้ยินเสียงนกร้องแอ๊ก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  มันก็ ทำให้รู้สึกดีอ่ะ ได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงธรรมชาติ นกอะไรอ่ะมันเหมือนนกนางนวลนะ นกนางนวลมันไม่ได้อยู่ในทะเลเหรอ มันอยู่ตามแม่น้ำ หนองบึงแบบนี้ด้วยเหรอ ความดูไม่เป็นระเบียบ แต่ว่ามันก็ดูดีนะ สามารถที่จะเดินได้โดยที่ไม่รู้สึกกลัว
เราไม่ได้รู้สึกกลัวเพราะเรามั่นใจกับการจัดการของเขาไง ต่อให้ไม่ได้เรียบร้อยอะไรมากเพราะว่าเขาก็พยายามปล่อยเป็นธรรมชาติเกาะพีพีอะเคยที่แบบว่าจะพยายามเดินจากข้างล่างพีพีใหญ่อะนะจากข้างล่างขึ้นไปพวกหาดข้างบนเนี่ยมันจะมีป่ารกเต็มไปหมดเลยตอนนั้นทางเดินแคบมากมีแต่หญ้ารกเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่ถางให้มันดีกว่านี้
เขาก็ถามว่า ไปเดินทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีทางเดินหลักเลยนะคือปกติเขาจะไปหาดบนๆของเกาะพีพีเขาก็ต้องอาศัยเรือรับจ้างกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
มันเป็นทางเดินไฮกิ้งของฝรั่งด้วยนะ ฝรั่งเขาอาจจะกลุยเอาไว้ให้ไง
เอออาจจะเป็นฝรั่งทำก็ได้ของคนท้องถิ่นไม่ทำ
แล้วเวลาเราเดินเนี่ยเจอแต่ฝรั่งนะ
เราก็ยังสงสัยว่าคนที่ท้องถิ่นที่อยู่ส่วนบนๆของเกาะเวลาเขาจะมาข้างล่างเขามากันยังไงจะบอกนะว่ามาเรือกันหมดเลยไม่มีถนนใหญ่เลย
ขับรถไง อ๋อ
คือถ้าเรือหลักอะมันอยู่ข้างล่างแล้วเมืองอะไรเล็กๆมันก็อยู่ข้างล่างหมดเลยแต่ว่ามันมีพวกโรงแรมข้างบนเราอยากรู้ไงก็เลยพยายามดันด้นขึ้นไปปรากฏว่ามีแต่ทางรก อะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะไม่มีถนนหลักเลย
พอดีดูจากแผนที่แล้ว ไม่รู้ว่าทางออกอยู่ไหน เราก็เลยรอให้เขาเดินนำไปก่อนแล้วเราค่อยเดินตาม
ปรากฏว่าเขาปีน หรือเปล่าเดาเอาข้างบนสุดมันสูงไปนิดนึงแล้วก็ไม่ยอมทำบันได
เนี่ยจีคิดว่าต้องเป็นแก้มลิงแน่ ตรงนี้ก็เคยเป็นน้ำ เป็นเขื่อน เขาตัดสินใจในการตัดไปตรงนั้นเลยอ่ะโอ๊ยทำไมเขาทำดูง่ายจังเลยอ่ะ ไอ้ของเรานี่คือแบบว่าทุลักทุเลมากอ่ะ ออฟเอามั่งไหม
อาจจะท่าไม่ค่อยสวยนะ
<laughs> มีนกโดนฆาตกรรมแถวนี้เหรอ มีขนนกด้วย เราไปทำปากกากันไหม อ๋อแสดงว่าสมัยก่อนเขาใช้อันนี้เสร็จปุ๊บแล้วเอาไอ้ตรงเนี้ยจิ้มหมึกนะ จิ้มหมึกแล้วก็เขียนเขียนเขียนนะ
อ๋อ อ๋อ นึกว่าเอาเลือดนกมาทำเป็น หมึก
อุ้ยแต่ขนนกมันกันน้ำได้ล่ะเนี่ย เนี่ยมันเหมือนพลาสติกเลย
อ๋อเลยเอามาทำนี่ไง
บิน นี่เขาถางหญ้าให้เราเดินเข้าไปได้ด้วย ทำไมขนนกเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไร
อุ้ย โดนฆาตกรรมอ่ะ
ใครมาแอบยิงมัน
เออว่ะ
ยิงแมงวันดู
มันต้องสู้กันนั่นแหละ เดินมาไกลมาก แต่หาทางขึ้นไม่ได้ เราก็เอาทางนี้แหละ
มีต้นไม้รองรับอยู่
ถ้ากลิ้งมาจะได้มีต้นไม้กันเอาไว้ มันสูงเนาะ หรือว่าจะเดินไปตรงไอ้นั่นมันน่าจะมีที่ปีนไหม อุ้ยนี่เหมือนเดินขึ้นเขาเลยเนี่ย ดูดิ น่ากลัวอยู่นะเนี่ย ไม่กล้ามองหลัง <laughs> มองหลังให้หน่อย เฮ้ย ตรงนั้นมันน่าจะไปได้ไหม อุ้ยอุ้ย ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ว่ะ
ดูดิมันโค้งๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยอายเขาว่ะ
เดี๋ยวให้เขาวิ่งผ่าน
เดี๋ยวให้เขาวิ่งผ่านไปก่อน เดี๋ยวเขาจะมีมาฉุดเราไหม มาอุ้ม
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิให้เขาผ่านไปก่อนเดี๋ยวเขามาช่วย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยจะว่าแล้วเชียว ไม่เจอ
นี่สำเฮล จันตัวดิ
เดี๋ยว I will try myself.
Come on. Come on. Very elegant.
แบบว่าทุลักทุเลมากอ่ะ รู้สึกว่าจีจะท่าสวยกว่านะ แบบว่าเอียงเข้ามาปุ๊บ
เฮ้ยท่าเดียวกันแต่ว่าอันนั้นเราคอยดันก้นไว้อยู่
อ๋อ มีคนดันก้นใช่ป่ะ
อันนี้
ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ยกเว้นคนนั้นน่ะ
ตอนแรกว่าจะรอให้เขาแบบให้เขาวิ่งไปก่อนไม่ได้หรอ
เขาวิ่งไปก่อนแต่เขามองเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็หันมา you need some help
อยู่นี่ทำ
ไม่จีห่วงอะไรหรือเปล่าจีห่วงเสื้อ เสื้อมันจะขาด
เออว่ะหันไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะ
<laughs> แล้วพอเราเดินไปถึงปุ๊บเอ้า
พระนะ
ตรงนี้ก็เดินได้เหรอ
ตอนแรกว่าจะขึ้นตรงนั้นนะ
ทำไมตรงนี้มันอะไรยังเยอะจังอ่ะ
เนี่ยมันพื้นมันต่ำกว่าเห็นไหมโอ้โหเดินขึ้น
โอ้เดินขึ้นสบายเลยตรงเนี้ย
เขาอาจจะโอ้มีบันไดด้วยอ่ะ
<laughs> นี่มัน <laughs> เมื่อกี้เราทำอะไรลงไป
เมื่อกี้ตอนอยู่ข้างล่างบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ที่เป็นเสาๆแต่เตงบอกว่าอะไรนะบอกว่ามันก็คือแค่เป็นเสา
<laughs>
ก็เลยขึ้นก่อน
ในแผนที่ไม่ได้บอกไว้
เห็นไหมคนเราต้องดูความเป็นจริงข้างหน้าด้วย
นั่งพักนั่งพักก่อน หลังจากปีนป่าย มานั่งกินขนม ไปต่อ ขาลงอ่ะหวาดเสียวเนาะว่าไหมไอตอนขาขึ้นอ่ะไม่รู้ตัวเนอะว่าเราขึ้นมา แต่ไอตอนลงเนี่ยมันจะแบบถลายลงไปน่ากลัว
คือพื้นมันโค้งไม่มีที่ให้ยันตัวขึ้นเลย
ในแผนที่อะนะเขาปักจุดชมวิวอยู่ข้างล่างตรงบึงตรงนั้นอะแต่ว่าพอลงไปจริงๆแล้วอะมันไม่ค่อยเห็นวิวอะไรสักเท่าไหร่แต่จุดชมวิวจริงๆก็คือข้างบน สันเขื่อนตรงนี้มากกว่ามันสามารถเดินล้อมรอบตรงนี้ได้หมดเลยนะ ล้อมรอบน่าจะได้สักกี่โลอะ5-6 โลได้ไหม
แต่ที่น่าแปลกคือไม่มีบันไดลงดีๆเลยที่จะลงไปข้างล่าง
เออก็ต้องปีนเอาทั้งหมดเนี่ยพวกคนที่อยู่ข้างล่างนี่คือปีนลงหมดเลยใช่ไหมแล้วเขาไม่เห็นกลัวเหมือนเราเลยอะไอเรานี่แบบว่าปอดแหกแล้วปอดแหกอีกอะ เฮ้ยนี่เขาทำไมเขาเดินเหมือนมันเป็นพื้นปกติเลยอะ ทำไมเขาเดินแบบว่าเฉยมากอะ ดูเหมือนเราเป็นคนด้อยสมรรถภาพไปเลยเนาะเขาเดินเฉยอะ
เอาเขาอาจจะเคยแล้วก็ได้แล้วพอครั้งถัดๆมาเขาก็เฉยไง
อ๋องั้นเราลองอีกทีไหมเพื่อความชินเราขึ้นขึ้นลงลงหลายๆรอบไงเราจะได้ชินไง
เดี๋ยวรอ
เพราะมันเป็นของจริงหรือของปลอม ของจริงนะเนี่ยดอกอะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นสีแบบเนี้ย เราคงต้องเดินลงตรงนี้หรอมั้ง ถนนน่ะปกติเราจะเห็นเป็นขอบขอบแบบนี้ใช่ป่ะ ขอบขอบแบบเนี้ย แต่นี่ก็คือมันเป็นทางลาด
อ๋อ
เราสามารถขี่สกูตเตอร์ได้ไปทั่วเลยเนาะ
ขี่ หรือขี่จักรยานเงี้ยขี่ไปได้รอบเลยไม่ใช่มีแค่บางโซนให้ขี่หรือถ้าเป็นต่างจังหวัดของไทยก็กระเบื้องตรงพื้นแตกมีหญ้าขึ้นเต็มไปหมด ไร้การดูแล
มาจบที่สถานีเมโทรมิไฮ บราโว นี้เดินไกลมากไม่ค่อยมีน้ำมีเนื้อเลย ไม่ต้องซื้อ ticket นะวันหลังอ่ะ ขึ้นเมโทรเกือบวันสุดท้ายแล้ว ยัง มึนๆอยู่เลย จริงๆมันไม่ได้ยากนะ แต่มันมีจุดหนึ่งที่มันงงๆ ก็คือไอ้จุดดริสทอ1กับ2อะไรเนี่ย มันจะงงๆ